สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> นี่ก็คือรถ Tamiya น้องหมีแพนด้านะ Panda Racer จี ที นะ คันนี้ก็เก่านิดนึงนะ แต่ก็อุตส่าห์หามาได้ก็น่ายินดีเป็นที่ยิ่งนะ ถ้าสงสัยว่าทำไมต้องซื้อโครงนี้มานะ มันซ้ำกันกับเอ่อพี่อวันเต้นิดหน่อยนะ ก็พี่อวันเต้เนี่ยเขาปรับปรุงยากนะ เออเขาต้องซื้ออะไรเยอะกว่านี้ พื้นฐานเขามันมันปรับปรุงยากอะ่ะ เออ ก็ลองเล่นโครงที่ปรับปรุงง่ายกว่า ก็คือตัวนี้นะ โครง เอ็ม เอ ใหม่กว่าหน่อย แต่ว่าเป็นมอเตอร์กลางเหมือนกันดีกว่า สาเหตุที่ซื้อคันนี้นะ เราก็ดูที่ข้างกล่องหนึ่งเลย ก็คือเราได้มอเตอร์ส้มที่เป็นมอเตอร์แต่งมานะ เขาจะเร็วกว่าปกตินิดหนึ่ง เราไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้ ถ้าเราอยากเล่นแบบพอดีพอดีสองก็คือเราได้ล้อขนาด ยี่สิบสี่ มิลนะ คือล้อเล็กที่มาพร้อมกับยาง hard นะ ยาง hard เนี่ยเป็นยางที่จะลื่นนิดหนึ่งนะ ทำให้เขาเลี้ยวได้ดีขึ้น เวลากระโดดเนี่ยเขาจะลงมากระแทกแล้วกระเด้งไม่เยอะ แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่เขานิยมที่สุดก็คือ super hard นะ แต่ว่าแค่นี้สำหรับการเล่นแบบไม่ซีเรียสมากก็ถือว่าดีนะ ดีกว่าได้ยางแบบยางนิ่มที่ปกติจะได้กัน แล้วอย่างที่สามเนี่ยก็คือชุดเฟืองนี้นะ เขาให้เป็นชุดเฟือง หนึ่งต่อ สามจุดห้า ซึ่งเป็นเฟืองที่ความเร็วสูงเหมาะกับล้อเล็กมาเลย ก็จะวิ่งได้เร็วดีไม่ต้องซื้อเฟืองใหม่ แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือน้อง panda น่ารักนั่งอยู่ในรถเนี่ยนะ <laughs> หมา panda หมาแพนดี้หมีหมี panda <laughs> ก็เนี่ยแหละคือสาเหตุที่เราต้องได้น้องเขามา เพราะว่าเขาน่ารัก body รถเนี่ยเป็นสีเขียวใสสวยงามเลยนะ เชสซีก็เป็นสีเขียวอ่อนนะ อืม เป็นแบบชิ้นเดียว ล้อยางอย่างที่บอกเป็นยาง hard นะ เขาจะแข็งนิดนึงนะ อันนี้ดี ก็เป็นล้อเล็กที่หน้าหลังเท่ากันนะ มีออฟเซ็ตนิดนึง part ที่ประกอบด้วยกันเป็นสีขาวตัดกับสีเขียวนะ พวกชุดอะไหล่ในกล่อง แล้วก็น้องหมีแพนด้าของเรากับมอเตอร์ส้มนะ เขาจะแม็กไว้ตรงนี้ ที่เหลือก็เป็นคู่มือกับสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็สะท้อนแสงไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูชัดๆกันอีกทีนะ body ของน้อง panda เนี่ยจะเป็นสีเขียวใสนะ ซึ่งเขาจะเป็นเขียวขุ่นหน่อยนะ ตัดกับเขียวใสปิ้งตรงกระจกนะ เออ เขามี detail นะ จะยังไม่แปะสติกเกอร์นะ เพราะว่าเดี๋ยวรอแบบ แปะสติกเกอร์วันหลัง แล้วก็ อาจจะพ่นเคลือบแลกเกอร์ด้วย มันจะได้หลุดยากๆนะ สติกเกอร์มันจะได้โดนแบบแลกเกอร์แบบ เชื่อมรอยต่ออะไรเงี้ย ลืมบอกไปว่า body ของรถคันนี้มาจาก Astralter นะ ซึ่ง มันแปลว่าผู้ข้ามผ่านดวงดาว โอ้โห สุดยอดจริงๆ <laughs> panda ของเราจะข้ามผ่านดวงดาวนะ ชิ้นนี้ไม่มีอะไรก็เสียบเข้าไปใช่ ปึ๊บ นี่ล็อกเข้าไป ตรงนี้ก็อีกชิ้นหนึ่ง เรียบร้อยครับ ดูดีเลยทีเดียวนะ การเล่นรถที่มันดูเป็นรถจริงๆ มันให้ความรู้สึกดีนะ ในส่วนของเชสซีเนี่ยจะประกอบอะไหล่แต่งไปเลยนะ บางส่วนที่มันควรจะใส่อย่างเช่นว่าลูกปืนเงี้ยเดี๋ยวใส่ไปเลยจะได้ไม่ต้องแกะล้อเข้าๆออกๆนะ เวลาใส่พวกลูกปืนนี่ก็ <laughs> ค่อยๆนะ มันมันจะแน่นนิดนึงถ้าเป็นแบบเหล็กนะ เออถ้าเป็นพลาสติกมันจะกดเข้าไปง่ายๆ ก็ไม่ต้องระวังมาก เหล็กนี่คือยังไงก็ต้องกดระวังหน่อย กดเข้าไปจนสุดนะ ถ้าถามว่ามันจำเป็นมากไหมมันก็ค่อนข้างจะดีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันค่อนข้างแพงมันตั้งสองร้อยกว่าบาทสามร้อยแล้วแต่รุ่นนะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับล้อหน้าและล้อหลังนะ เออ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ที่เห็นว่าเป็นสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่งแบบเอาสวยนะ คือสีแดงเนี่ยเขาจะเป็นยาง low friction นะ ส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นยาง hard ยาง low friction เนี่ยก็คล้ายๆกับ super hard นะ ก็คือเขาจะแข็งกว่าล้อหลังนิดนึง ข้อดีของเขาคือเขาลื่นนะ เขาจะทำให้รถมันเลี้ยวได้สบายขึ้นนะ เออ เราจะทำให้ล้อหน้าเขาเลี้ยวง่ายกว่าหน่อย แต่เคยใส่ล้อหลังเป็น super hard เหมือนกัน ก็คือใส่เป็น low friction เหมือนกับข้างหน้าเงี้ย แล้วมันไม่ค่อยเร็วนะ มัน มันลื่นไปหน่อย เออ มันไม่มีแรงออกตัว เพราะงั้นด้านหลังก็เลยจะใส่เป็นอย่างนี้ดีกว่า เพื่อให้เขามีแรงในการที่จะดันตัวเองไปข้างหน้านะ เออ ส่วนด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้ไป มันก็จะทำให้เขา สามารถวิ่งเลี้ยวได้สบายขึ้น อ่ะ นี่คือหลักการนะ สำหรับสะพานไฟคราวนี้นี่ใช้เป็นตัวล็อกแบบนี้นะ ก็เออดูน่าสนใจดีนะ เหมือนกับเขาทำให้มันแบบแกะแยกง่ายขึ้น นี่เราดันเข้าไปข้างหลังนี่ อ่า โอเค มันก็จะประกอบง่ายกว่าเจ้ารุ่น เอ็ม เอส นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ไง เออ อ๋อ โอเค แล้วมันก็ดันไว้อย่างงี้นะ แยกชิ้นได้ แต่สะพานไฟอันนี้ตรงสวิตช์ยังต้องทาจระบีเหมือนเดิมนะ <laughs> เขาแก้ไขไม่ได้ใช่ไหม สวิชดูดีขึ้นจากของเก่านะ ถ้าเป็น เอ็ม เอส รุ่นใหม่มันก็จะได้สวิชหน้าตาแบบนี้ แต่ตอนนั้นซื้อ Avante รุ่นเก่ามันได้อีกแบบหนึ่ง ดันเข้าไปล็อกเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอย่างนี้นะ เออมันก็อ้าวล่วง <laughs> สวิชยังไม่เข้าที่นะ ยังไม่ได้ใส่มอเตอร์ ก็ดูน่าจะใช้งานง่ายกว่าของเก่านิดนึงนะ กว่ารุ่น เอ็ม เอส มอเตอร์ส้มที่เขาให้มานะ เราต้องติดตัวล็อกมอเตอร์เข้าไป ดันเข้าไปยากนิดนึงนะ ค่อยๆนะ เดี๋ยวเผลอไปแบบดันไอ้เจ้าทองแดงนี่หักละแย่เลย ตอนดันมอเตอร์เข้าไปนี่แอบใส่ยากเหมือนกันนะ แบบสวิตช์มันจะแบบกระเด้งดึงดึงดึงอยู่นั่นแหละก็นิดหนึ่ง เฟืองก็เป็นหนึ่งต่อ สามจุดห้า อย่างที่บอกนะ ใส่จาระบีท่วมๆไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องแกะบ่อย เสร็จแล้วเขาบอกให้วางลงไปอย่างนี้เลยนะ มันพอดีเลยเหรอ ต้องใส่ตรงไหนก่อนหรือว่า <laughs> ชึบเข้าไปอย่างงี้ อ๋อ ให้วางลงไปตรงๆงี้ แล้วดันเข้าไป อ่า เฮ้ยเจ๋ง อันนี้ เล่นง่ายสบายนะเนี่ย เอ็ม เอส เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องเวลาเราต้องถอดเปลี่ยนมอเตอร์ <laughs> ยุ่งมากอันนี้นี่แก้ไขปัญหามาแบบนี่แค่นี้ แล้วก็ดึงออกเลยเลย เออดีอันนี้ดี เยี่ยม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 อ๋อเป็นตัวล็อกลงไปอย่างนี้นะ ก็คือแบบดันลงไปอย่างนี้ อ่า แล้วก็เวลาแกะก็คือแกะออกมาอย่างนี้เลย ไม่ได้อยู่กับ body อ๋อโอเค หลุดไปเลย มันก็ต้องลองก่อนนะ ว่าวิ่งได้ โอ้ ฐานแน่นมากเลยนะ จริงๆแล้วชอบแบบที่ว่ามันไม่หลุดได้มากกว่านะ โอเค โอ้แน่น แน่นปึ๋งเลย <laughs> ฟิตเปรี้ยเลยนะ เออ ลองเปิดดูกัน อืม ดูดีอยู่นะเนี่ย น่าสนใจ เยี่ยม เสร็จแล้วพอเราใส่ body อันแสนสวยงามเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนาะดูดีนะเนี่ย เฮ้ย แจ๋วเลยอะคือที่บอกว่าแจ๋วเลยเนี่ยคือเขาเผื่อด้านหน้ามาให้เยอะมากนะ เหมือนเขารู้ปัญหา <laughs> ที่เคยกระทำไว้ในพวกรุ่นเก่าๆนะ คือ body ของรุ่นเก่าเนี่ยบางตัวเขาติดลงมามากนะ เออ มันก็แล้วแต่รุ่นแหละ พอติดลงมามากเนี่ยทำให้เราติดอะไหล่ตรงเนี้ย พวกชิ้นส่วนได้ไม่สะดวกเลยนะ เออ อันนี้ body ตรงนี้ยกสูงมากนะ คือแบบเราติดอะไรเข้าไปก็จะไม่ติดกับตัว body ไม่ชนนะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็กำลังพอดีนะ เหลือรูตรงนี้ไว้ แต่จริงๆก็ถ้าให้ดีติดได้ถึงรูนี้เลยก็จะดีแบบ body แคบเข้าไปอีกหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ใช้งานได้ แล้วก็ใช้รูนอกไปแล้วกันนะ ติดพวก mass damper หรืออะไรตรงนี้ใช่ไหมเออ แล้วก็ติดกันชนหน้าหลัง ส่วนเบรกเนี่ยเดี๋ยวขอพิจารณาก่อนนะว่าทำแบบไหนดีทำแบบแรงสุดหรือว่าทำเป็นยังไงดี เออแต่เบื้องต้นก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะเอ๊ะยังไม่ได้ติดน้องหมีให้ดูเลย <laughs> รอแป๊บหนึ่ง น้องหมีแพนด้าเนี่ยในคู่มือเขาให้เราติดแบบเยื้องมาข้างหน้านี่หน่อยนะแต่ว่ามันมันจะชนในนี่เดะไอไอ เจ้าที่ล็อกฐานของเราอ่ะมันก็ต้องติดถอยมาหน่อยนะเออ แต่ถ้าอยากจะติดขึ้นมาด้านหน้าขนาดนี้เราก็ต้องตัดด้านหน้าทิ้งไปนะซึ่งไม่ต้องตัดหรอกเอาเงี้ยเราถอยมาหน่อยนะเดี๋ยวถอยนิดนึง ติดกาวสองหน้าลงไปใต้พี่หมีอย่างนี้นะ แปะแล้วแต่ดูพี่หมีไม่ค่อยแน่นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยแก้ไขทีหลังใส่ให้ดูก่อน เรียบร้อยครับหล่อเหลา <laughs> แน่นอนว่า ต้องน่ารักไว้ก่อน เยี่ยมไปเลย เป็นไง แจ๋วไหม แล้วเดี๋ยวเรื่องการแต่งเราไว้มาดูกันในคลิปหน้านะเพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็พี่หมีจะขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาก่อน